สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาอีกแล้วครับ มาดูต้นพริก ต้นแรกในชีวิตครับที่ปลูกนะครับพริกใหญ่นะครับ พริกใหญ่ลักษณะนี้ต้นแรกในชีวิตเลยครับ ปลูกแต่พริกขี้หนูนะครับ ทำผักสวนครัวครับตามคลิปของคุณต้อม ปลูกผักสวนครัวและการปลูกผักนะครับ คุณสิริรัตน์นะครับ คุณณัชชา บ้านไร่วังพยอมนะครับ อีกหลายๆช่องครับที่ปลูกผักสวนครัวนะครับ ก็ อยากปลูกบ้างครับ ก็เลยไปหาซื้อ ต้นพันธุ์มาปลูกนะครับดูฮะ ดกมากครับต้นเดียวนี่ก็ ยังไม่ได้เก็บเลยสักครั้งหนึ่งนะครับผมดูว่ามีกี่ลูก เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปนะครับ เก็บไป ย่างแล้วก็ยำนะครับยำใส่พริกป่นนะครับบีบมะนาวซอยหอม ท่าทางจะอร่อยนะครับผมดูครับดกนะครับผมต้นเดียวต้นเล็ก ต้นไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ แต่ออกลูกโดยดกมากนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ พริกใหญ่ ปลูกข้างๆกับต้นทุเรียนนี่แหละครับนะครับ รดน้ำทุเรียนก็ได้รดพริกไปด้วยนะครับ ตรงนี้ต้นหนึ่งครับแต่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ปลูกพร้อมกันตอนนั้นมีอยู่3ลูก4ลูก4เม็ดนะครับ แต่ดูนี่เยอะเลยนะครับ ปลูกผักไว้กินเองครับปลอดภัยครับผม อันนี้ พริกกะเหรี่ยง ทุเรียนก็งดงามนะครับ นะ สวยงาม แรงบันดาลใจเยอะครับ ยูทูบเบอร์สาวหลายหลายท่านนะครับที่ ปลูกผักสวนครัวนะครับ โดยเฉพาะคุณต้อมนะครับ คุณสิริรัตน์อากอนิก แล้วก็บ้านไร่วังพยอมนี่ เป็น FC อยู่นะครับผม ขยันนะครับคุณต้อมก็ขยันนะครับ คุณณัชชา ที่อยู่อะไรนะอยู่อิหร่านนะ โอเคครับ อยากอวดแค่นี้แหละครับผม มีของอวดก็อวดให้ชมกัน แค่นี้แหละครับดูฮะท่ามกลางแข็งแรงดูสวนผักนะครับ มะเขือ แรงเหลือเกินนะครับ น้ำไม่มีจะลดแล้วครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยครับต้องไปดูแลบุพการีนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามครับ ขับรถไปทีค่อนวันครับ เราเป็นลูกต้องคอยดูแลครับผม โอเคครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ